อุตะคำตอบอเล็กหลังจากกี้ถามเรื่องเกรทเก้าเขาจีบกันไหมหนูมีหวังหรือเปล่าก่อนหน้านี้แม่น้องปองแจ็คกี้ชาคลีนประกาศตัวชัดเจนว่ามีหนุ่มเข้มร่วมวิกอย่างเกรทวรินทร์เป็นผู้ชายในสเปคพร้อมเดินหน้าเตาะฝ่ายชายแบบรัวๆท่ามกลางเสียงแซวเสียงเชียร์จากแฟนๆแต่แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งกลับมีกระแสจิ้นเรือใหม่อย่างเกรทเก้าเก้าสุภัสราทำท่าจะแรงขึ้นมาแจ็คกี้ก็เห็นว่าคู่นี้กำลังเป็นกระแสกันพร้อมส่งใจเชียร์แบบแฟนคลับอยู่ห่างๆเพราะรู้สึกว่าเก้าน่าจะเป็นสเปคพี่เกรททั้งยังแซวตัวเองขำๆด้วยว่าถ้าฝ่ายชายจะเปิดตัวมีแฟนอยากให้กระซิบบอกกันล่วงหน้าจะได้ซ้อมร้องเพลงคำยินดีเอาไว้แถมฝ่ายหนุ่มเกรทยังออกมาตอบแบบคลุมเครือว่าตอนนี้ยังเป็นน้องสาวแต่อนาคตยังไม่รู้ล่าสุดแจ็คกี้มีโอกาสไปเป็นแขกรับเชิญในรายการช่อง YouTube ของอเล็กเลยเจออเล็กมีการขยี้ถามแจ็คกี้ว่าไม่เคยกินใช่ไหมกับคนนั้นก็ไม่เคยกินใช่ปะแจ็คกี้ก็ถามว่าใครอ่ะอเล็กตอบกลับว่าไม่รู้พร้อมยิ้มกรุ้มกริ่มก่อนที่แจ็คกี้จะพูดขึ้นมาว่าพี่เกรทอะหรอทำเอาอเล็กถึงกับร้องอุ้ยจากนั้นแจ็คกี้ก็ถามอเล็กว่าสรุปเขาจีบกันปะบอกมาเดี๋ยวนี้พูดมาเดี๋ยวนี้นะเค้นถามจนตะเกียบหล่นส่วนอเล็กก็กินไปหัวเราะไปหลังจากนั้นอเล็กก็พาไปกินของหวานและมาปิดกันที่ร้านอาหารป่าชื่อดังโดยช่วงท้ายของรายการอเล็กก็มีการกล่าวขอบคุณแจ็คกี้แต่ก็ยังไม่วายกลับมาถามเรื่องความรักอีกว่าตนเชียร์เสมออย่ายอมแพ้ไม่รู้ว่าใครจะเชียร์อะไรยังไงแต่เชียร์ซึ่งแจ็คกี้ก็ถามกลับว่าพี่ว่าหนูมีหวังปะกี่เปอร์เซ็นต์อเล็กตอบกลับว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังเล่นเอาแจ็คกี้ถึงกับขำแห้งเลยทีเดียวขอขอบคุณภาพอเล็กธีรเดชแจ็คกี้ชาคลีนภาพแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ